สวัสดีค่ะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราอ่ะจะหาที่อยู่ใหม่ให้กับน้องปลาพวกนั้น เพื่อที่มันจะได้เติบโตและไม่มีใครเอาไปทิ้งเอาไปขว้าง แล้วนี่นะคะ คือบ่อปลาที่ชิพายอ่ะได้เลือกไว้ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้มันไม่ได้
ตอนนี้มันรกมากเลยนะชิคกี้พายเราอ่ะจะต้องเคลียร์สระก่อนอ่ะใช่
เออ ถางหญ้าได้หญ้า
คือจริงๆอ่ะฉันอ่ะได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ตรงโน้นแล้วอ่ะไปเอามีดไปเอาจอบไปเอาอะไรมา ถ้ามันอยู่แบบนี้ปลามันก็คงหายใจไม่ออก เราจะต้องทำยังไงก็ได้ เพื่อที่ปลา มันจะได้มีออกซิเจนเยอะๆ โอเค นี่ค่ะทุกคน เนี่ยมันมีแต่แบบผักบุ้งผักตบชวาอะไรเงี้ย แล้วเนี่ยมันรกมากเลยอะเดี๋ยวชีพายจะให้ดูเพื่อนบ้านนะ ว่าสระที่เขาทำเสร็จแล้วอะมันจะประมาณนี้ ของเขาจะสะอาดมากเห็นไหมคะ ในนั้นอะคือไม่มีพวกผักตบที่มันจะมาแย่งออกซิเจนอะไรอย่างงี้นะคะ
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
โอเค ตอนนี้อะคุณนายเริ่มที่อันนี้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้โห ตัดดีๆนะคะ โอ้โห
เอาเลยไปได้ลงไปข้างล่างเลย
เออฉันนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งอ่ะ รู้ไหมมันร้องยังไง
เพลงอะไรอ่ะ
เสียสาวตีบอป้าถ้าเจ้าต้มตอมและเสียอกเสียใจ
ที่สวนค่ะ เสียใจ
เสียสาวที่สวนหอมข้าเจ้าตรงตรงเสียอกเสียใจ
โอ้ยเบเบ้ทำบ้าอะไรเนี่ย โอเคทุกคนงั้นเอาอย่างนี้ละกัน เบเบ้อะจะลงไปถางไอ้พวกผักบุ้งข้างล่าง เดี๋ยวชิพายอะจะลงไปกับเบเบ้ โอเค ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือเอาผักบุ้งพวกนี้ออกไปให้หมด ชิพายไม่รู้ว่า
วัชพืช
ชิพายจะทำไหวหรือเปล่า แต่ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า พวกปลาที่เราได้มา มาสืบเนื่องจากปลาที่มันเห็นมันตายในร่องน้ำวันนั้นน่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเน่เบเบ้คุณนายฉันเจออะไรไม่รู้ว่าเนี่ยมันมีหางอ่ะ อะไรอะชิพาย ฉันไม่รู้ว่าเธอดูดิ ฮะเธอลองดูสิ เธอดูสิ
ได้ไหมได้ไหม
เฮ้ย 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 โอ้ my god เบเบ้ถังเร็วๆสิ
ฮะ โอ้ยรีบอยู่ค่ะ
เฮ้ย เธอชาวบ้านคนนั้นน่ะเขาอะ มาทอดแหทำไมอะ เอาอย่างนี้ละกันหลังจากที่เราอะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเราจะเอาปลาที่เหลือน่ะมาปล่อยโอเคคุณนายงั้นอะเรารีบดีกว่า โอ้โห นี่คุณไอ ฉันว่านะพวกเธอตัดหญ้าอยู่ที่นี่คอยดูเดี๋ยวฉันอาจจะเข้าไปเจรจากับสองสามีภรรยา
โอเคโอเค
เขาทอดแหโดยไม่แบบไม่ได้แคร์สายตาใครเลยอ่ะโอเคงั้น
เธอรีบไปเถอะเอามีดมานี่
โอเค งั้นอะทุกคนอะไปกับชิคกี้พายนะ ตอนนี้ชิคกี้พายเห็นเขาอะยังแบบ ยังไม่ละมือจากไอ้ที่ ถืออันนี้เลยนะทุกคนอุปกรณ์จับปลาของเขาอะเขาอาจจะไม่ให้ชิคกี้พายถ่ายวิดีโอนะแต่ เราอาจจะเข้าไปเจรจากับเขาพี่คะ พี่คะ
ครับ
เออขอโทษนะคะเออหยุดทอดแหได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับ
เออ
ลุงกำลังจะเอาปลาตัวใหญ่ๆออกนะครับ
นี่คุณลุงคะบ่อนี้หนูได้เช่าไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวหนูอ่ะจะเอาปลามามาลงใหม่อ่ะคุณลุงหยุดได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ เออคุณลุงทุกคนคุณลุงคนนี้เขาอะไม่ยอมหยุดอะดูสิเออคุณลุงคะงั้นอะหนูขอคุณลุงอยากได้เท่าไหร่คะหนูให้ห้าร้อยได้ไหมคะ คุณลุง เออคุณลุงหนูให้ห้าร้อยได้ไหมคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออหนึ่งพันได้ไหมคะ
โอเคโอเคได้หนึ่งพันนะหนู
โอเค โอเคงั้นอะทุกคนในเมื่อเราอะเจรจากับคุณลุงนี้ได้แล้วอะก็คงไม่มีปัญหาอะไรสิ่งที่เราอะจะทำได้ก็คือช่วยชีวิตปลาที่มันไปตกอยู่ในสระเก่าๆที่มันไม่มีอากาศที่จะหายใจ อย่างน้อยอะก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยกันแล้วกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์และทิ้งคอมเมนต์บอกชี้พายด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยกัน นี่ทุกคนถ้าใครที่จำวิดีโอชี้พายไม่ได้อ่ะนี่ ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะคะชี้พายอ่ะเจอปลาตัวยักษ์อ่ะ อ่ะจับเลย นะมันจะต้องมีสิ่งประหลาดที่มันแบบแบบนั้นนั่นแหละโอเคกลับบ้าน ไปไปเถอะ กลัว แล้วตอนนี้สิ่งที่จิ๊กแวสำรวจอ่ะคือตั้งแต่ร่องน้ำบ้านชิคกี้พายนะแล้วเนี่ยตอนนี้ชิคกี้พายมาถึงสวนแล้วก็นาใครก็ไม่รู้อ่ะมีทั้งวัวมีทั้งควายควายก็จะใส่ชุดสีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไปเลยแล้วอุปกรณ์เรามีครบเลยนะคะแล้วเนี่ยมันจะเป็นร่องน้ำเก่าซึ่งมีแต่แบบพวกผักบุ้งแล้วก็ผักตบชวา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณนายคุณนายมันมีนี่อีกตัวนึงอ่ะโอ๊ยโอ๊ยแม่แม่ช่วยกันจับหน่อยสิโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยได้แล้วได้แล้วเดี๋ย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 ว โอ๊ยแม่ ดูสิโอ๊ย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 ตัวเร็วเร็วเร็วเฮ้ย มันมีแต่โคลนอะแต่ว่า มันไม่มีน้ำอะเฮ้ยเร็ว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  โอ๊ยทุกคนหรือว่ามันจะเป็นเพราะว่าน้ำแห้งที่เขาว่ากำลังทำนาแต่ว่ามันสืบเนื่องกับวิดีโอของที่แบบที่หลังบ้านที่พายได้ไงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอะงู โอ้ my god
สงสัยจะเป็นงูน้ำอ่ะ
โอ้ย ทุกคนงู
เฮ้ยตายแล้ว
โอ้ my god โอ้ my god
เฮ้ยฉันว่าเราไปสำรวจทางนู้นดีกว่าไปไปไปเอามาเอามา
โอ้ โอ้ยโอ้ตายแล้วงูงูงู เฮ้ยเฮ้ยไปแพ้เธอเอามีดมาให้ฉัน ไม่ไม่เอาเอางูมาให้ฉันโอ้ยเอามีดมาให้ฉัน
เอาไหม
เฮ้ยจู่ๆมันโผล่ได้ไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเธอ
ได้นะเรารีบไปเถอะไปเร็วๆไปไป
แต่เรื่องของเรื่องอะ งั้นอะทุกคนชี้พายอะจะต้องเดินล้อทางนี้เพราะว่าถ้าข้ามไปตรงนี้อะมันชี้พายกลัวว่าชี้พายจะจมลงไปหลุมอย่างเงี้ยโอเคไป ทุกคนตอนนี้ผ่านมาแล้วอ่ะน่าจะประมาณห้าโลได้มั้ง เราอ่ะขอเก็บผักหนามก่อนนะเพื่อเราถึงบ้านอ่ะเราจะได้ตามน้ำพริกกินเนาะโอเคถ้าใครที่ไม่รู้จักผักหนามอ่ะนี่
เออเออ
เดี๋ยวก่อน
เออ มันเลือดออก
นี่ค่ะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นหนามอ่ะโอเค ขอเก็บอันนี้ก่อนเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยมันมีหนามจริงๆด้วยมันมันมันบาดมืออ่ะพี่เบ้
มันตำมันตำ ยังร้องไม่ได้เลย
เฮ้ยนี่นี่นี่
หนีงูมาเจอผักน้ำ
คือตอนแรกนึกว่าอะไรมาตามกินเนาะโอ้ยตามเท้าเนาะโอเคนี่นะคะทุกคนโอ้
ไงนี่ไงนี่ไง
นี่โอ้ยอันนี้นี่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 อ้าวเอาเธอดึงสิโอเคเฮ้ยได้เยอะอยู่นะ โอเค
เออเราก็มาตั้งไกลแล้วเนี่ยได้ไหมอะ
ตรงนี้อ่ะตั้งแต่เราล้อขึ้นมาจากตรงนู้นอ่ะทุกคนมันเป็นร่องน้ำนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวชีพายจะขึ้นต่อจากร่องน้ำนี้ชีพายไม่รู้ว่ามันจะใกล้หมู่บ้านคนหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นหลังคาตรงนู้นนี่เป็นป่าข้าวโพดงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราอ่ะเดินล้อนี่ไปก่อนชีพายอ่ะไม่อยากจะลุยโคลนแล้วอ่ะ
โอเคขึ้นมาเลย
โอเคงั้นนะทุกคนไป ชีพายว่านะเราอ่ะเดินล้อไปหรือว่าเราอ่ะจะเดินข้างคลองเธอว่าเราเดินทางนี้หรือว่าทางนี้ดีอ่ะ ฉันว่าทางนี้ดีกว่าโอเคไป เฮ้ย
เออเจอไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะมากเลยอะลูกปลาเฮ้ยจริงนะจริงจริงเฮ้ย
อุ้ย ระวังระวังระวัง
เฮ้ย เฮ้ยเบ๊มันดิ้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 น เฮ้ย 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 เฮ้ย
อุ้ย
ที่บ้านของนี้แบบเหม็นเน่ามากเลยอะ
ได้ปลาไหนตัวเลยอ่ะ
เธอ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 ใส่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 
ใส่ใส่ใส่
มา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 
โอ้ ได้ไหมอะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวฉันอาจจะรอดอันนี้ไปนะ โอ้โห น้ำเหม็นมากอะทุกคน
ได้ไหมชิพาย
นี่
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเหมือนติดมาตัวหนึ่งอ่ะ
มีอู้อู้
เฮ้ยแต่ตัวนี้อ่ะเหมือนมาอ่อนแอแล้วว่าคุณนายดูสิทุกคน
ดูดิ ไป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 
โอเค
หมดแล้วเธอ
แค่นี้พอไหมอ่ะเราอ่ะจะต้องไปติดต่อบ่อนะที่ฉันเคยรู้จักกับเจ้าของมันอ่ะ
โอเค
โอเค
โอ้ได้เยอะแล้วนะเธอฉันมาขึ้นมาเหอะ
แล้วไอ้กล่องนั้นอ่ะอีกกล่องนึงอ่ะ ขึ้นมาได้ไหมอ่ะขึ้นมาทางนี้ เออเอาฉันขึ้นด้วย โอเคทุกคนตอนนี้อ่ะภารกิจของเราอ่ะต่อไปก็คือหาบ่อให้กับน้องๆโอเคงั้นอ่ะเราอ่ะรีบไปกันเลยดีกว่า
ไปเหอะไป
ไปเลย โอ้ย โอ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วอ้า
อุ้ยทำได้เมื่อเช้าแล้วอ่ะ โอ้ยเหนื่อยโอ้ยว่าไงจ้าคุณสวย
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ
เดี๋ยวก่อนแล้วเธอลงมาอุปกรณ์เธอไปไหนอะ
เธอกลับไปเอากระบอกมาเร็วโอ้ยพี่พี่เธอทำแบบนี้เสียเวลาเนี่ยฝนก็จะตกแล้วเนี่ย
เออเอ้ย
เหนื่อยมากเลยอะ
ไม่เห็นจะเหนื่อยเลย
ตอนนี้เหนื่อยมากเลยอะทุกคนทั้งทางที่เราอะอยู่กับน้ำนะแต่ว่าเพื่อความสบายใจของเราเราอะจะทำให้มันเสร็จสรรพเพื่อที่ปลาทุกตัวของเราอะอยู่ในอ่างที่มันสะอาดสะอ้านแล้วเดี๋ยวชีพายอะจะให้เพื่อนของชีพายอะซื้ออาหารปลามาให้ Oh my god
คุณนายรีบๆสิเธอนี่อู้งานจริงๆเลยนะ
โหย พูดอยู่นั่นแหละ เร็วๆ แถวเนี้ยเสร็จสักที
นั่นสิ
ชิคกี้พายฉันว่าเราไปทางนู้นต่อเถอะ
โห
โอเค โอเคไปโห
ไปไปไป
โอ้ยแค่เห็นแล้วฉันก็เหนื่อยมากแล้วเนี่ย
โอ้ my god
เหล่าสตรีเหล็กทั้งหลายสู้ไม่สู้
โอ้ย สู้สู้
สู้ไม่สู้
สู้สู้โอ้ยเธอมาสู้มาซ่าอะไรตอนนี้ล่ะ
เบเบ้เร็วๆอุ้ยเธอยอดผักบุ้งอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
ไหน
เธอดูดิ
โห เธอกินได้ไหม
กินได้
มีดฉันหายไปไหน มีด
โอ้ยเบเบ้นี่ไง
โอ๊ย ฉันหามีดไม่เจอ
ทุกคน
ไม่ใช่แบบนั้น
ทุกคนดูนะชี้พายอ่ะเหมือนฮิปโปไหมที่กำลังงับกินผักอ่ะ
สาธิตสิ
นี่ทำแบบนี้
อ๋อค่ะ
เห็นไหม
ใช่รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นนักดำน้ำหรือว่านักประดาน้ำอะไรยังไงก็ไม่รู้อ่ะหรือว่าฉันอ่ะเป็นชาวประมง
เนี่ย
เธอมันไม่ไปด้วยนะ
มาค่ะมาค่ะ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ คุณนายทนไม่ไหวแล้ว หัวเหอก็ไม่เหลือสักอย่าง
สู้ๆคุณนาย ไปไปดูชิคกี้พายต่อดีกว่า ว่าไงชิคกี้พาย
ใกล้ตายแล้ว
โอ้
สภาพฉันไม่เหลืออะไรแล้วนี่เธอจะมาถ่ายทำไมไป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 
โอเค โอเค
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงมาแล้วนะคะนี่ทุกคนดูข้างหลังชิคกี้พายนะคะตอนนี้เราทำความสะอาดสระเป็นที่เรียบร้อยอาจจะเห็นชิคกี้พายในสภาพแบบแบบสวยๆแบบนี้นะคะโอเคแล้วตอนนี้อ่ะคุณตาเขาบอกว่าปลาทั้งหลายนั่นน่ะบางทีอ่ะมันอาจจะมีพวกเต่าหรือว่าที่มันชอบกินปลามันอาจจะอยู่ในสระนี้ก็ได้เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อความ safe ของน้องปลาทั้งหลายเราก็เลยไปซื้อกระชังปลาแล้วนี่คุณลุงเขาก็ช่วยเราอยู่นะคะจ่ายไปแค่พันเดียวแล้วใช้ได้ทุกอย่างนี่คุณนาย เธอรู้สึกยังไงมั่ง
ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะหมดแรงไปหมดเลยอ่ะสภาพ
ใช่ทุกคนตอนนี้นะคะพวกเราสามคนอ่ะเหมือนกับหมดเรี่ยวแรงดีมากเลยอ่ะที่คุณลุงคนนี้เขาอ่ะมาช่วยพวกเรานะคะแต่ว่าเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะที่เราอ่ะจะปล่อยปลาแล้วก็ให้เลี้ยงไว้ในกระชังก่อนอนุบาลไว้ก่อนแล้วถ้าประถมเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันประถมเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันโอเค โอ้โหหาวกันแบบนี้โอเคสำหรับใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวจะถึงขั้นตอนที่เราอ่ะจะปล่อยน้องๆแล้วนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยมันจะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะเนี่ยเธอเธอเอาเอาเอาขึ้นมาดูดิแบบ
โอ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยกระเด็นแล้วโอ๊ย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 โอเค
โอ้ยโอ้ย ไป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 เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
ตัวใหญ่มากอะทุกคนแล้วที่สำคัญนะมันไม่ใช่มีแค่ปลาดำกับสีขาวคือมันมีหลายสีอะคือแบบ น่าจะเป็นแบบหลายสายพันธุ์อะที่มันมารวมกันอะโอเคนับจากเวลานี้ไปพวกเรารอนับห้าสี่สามสองหนึ่งก็ไลค์ พร้อมไหมโอเคทุกคน โอ้ โอ้ยนี่นี่นี่โชคดีนะ หุยไปหมดแล้ว หุยตัวใหญ่มันก็ไปนู่น หุยตัวใหญ่นั่นไงเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยดู
ดูดิดูดิหุยโอเคทุกคนชีพายอะเริ่มรู้สึกว่ามันกำลังจะมืดแล้วนะคะ
ใช่
ชีพายต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็คอยลุ้นว่าเราอะจะทำสำเร็จหรือเปล่ากับภารกิจนี้ดูสินี่ แต่ว่าน้องก็จะตายไปหลายตัวนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่แบบอากาศมันร้อนแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ฉันต้องต่อสู้กับพวกผักบุ้งนี่ทุกคนดูตั้งแต่โน่นถึงนี่นี่นี่
คือเยอะมาก
ก็มันเยอะมากโอเคค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้เยอะๆนะคะแล้วทิ้งคอมเมนต์ให้ชิบายด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย